ถ้าอาหารบำรุงหัวใจที่ต้องหามากินให้ได้มีคำถามถามพี่ปราบมามากม,ม,มายเลยอาหารอะไรบ้างอะ่ะที่ใช้บำรุงหัวใจเพราะเรารู้ว่าหัวใจคืออยู่ว่าที่สำคัญของร่างกายและวันนี้ใครที่มีปัญหาว่าจะกินอะไรดีพี่ปราที่จะบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรงโดยเฉพาะหลายคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้หัวใจอ่อนเพลียอยากบำรุงร่างกายของเราให้หัวใจเราแข็งแรงคาตอบ ดูกันเลยในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราหาอาหารกันมากเลยเพราะเราต้องการที่จะบำรุงหัวใจของเราเนื่องจากหัวใจมีหน้าที่ที่จะต้องดูแรลร่างกายของเราและที่สำคัญหากเกิดความผิดปกติกับหลอดเลือดหัวใจไม่ว่าแตกตีบตันย่อมส่งผลให้หัวใจขาดเลือดอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เรามาดูกันเลยอาหารที่บำรุงหัวใจมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง ปลาทะเลและปลานํำจืดไทยปลาพี่ปลาบอกเลยว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงยังมีกรดไขมันที่จําเป็นในกลุ่มโอเมก้าสมช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะปลาไทยไม่ว่าจะเป็นปลากระทงปลาทูปลาดุกปลนนินโอ้โหร้นแต่ดีๆทั้ทงนั้นสองเราต้องทานถั่วเปลือกแข็งเอา้าถั่วเปลือกแข็งหาไม่ยากระดีถ้าใครอยากบำรุงหัวใจต้องทาน ถั่วเปลือกแข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์เมคคาเดเมียวอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดหัวใจเนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้า3และไขมันชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวและไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งที่สามารถลดระดับไขมันเลวในเลือด LDL ที่เป็นสาเหตุของหลอดเลือดติบได้บอกได้เลยว่าปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันคือ สองช้อนเอาดีไหมคะนอกจากนี้การที่เรารับประทานถูกเปิกแข็งแล้วเราก็ต้องดูว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีประโยชน์สิ่งที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้สามน้ำมันมะกอกไราใ้คนคงได้ยินมาแล้วว่าน้ำมันมะกอกมีประโยชน์ต่อร่างกายน้ำมันมะกอกมีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวสูงและวิตามินอี ซึ่งเป็นสารต้าน้ำมุนสระหรือแอนตี้ออกซิเดนที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดจากความเสื่อมและการเสพภายในหลอดเลือดพี่ปรามบอกเลยว่าในขณะนี้หลายคนพยายามหาวิธีการที่จะปรุงอาหารต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราจะมาปรุงอาหารนั้นโดยการที่เราค้นพบว่าคนที่รับประทานน้ำมันมากอกเป็นประจำมีความเสี่ยงน้อยกว่าในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมองและโรคไขมันในเลือดสูงนอกจากนี้ยังค้นพบว่าการรับประทานน้ำมันมะกอกสามารถช่วยลดการอักเสบและลดโอกาสเกิดความผิดปกติของไขมันในเลือดภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำอุดตันและยังช่วยกระตุ้นกระบวนการเมแทบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตได้ด้วยสิ่งหนึ่งที่พี่ปาย,ยากจะบอกเลยว่าน้ำมันมะกอก ได้รับเลือกให้เป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพโดยสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆได้เช่นมะหวานมะเร็งโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดเนื่องจากน้ำมันมะกอกมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ในปรนิมาณสูงไม่ว่าจะโพลีฟีโนลสารตา้านอาุม่อิสระกรดกฎไขมันไม่อิ่มตัววิตามินอีวิตามินเ e, คและกฎไขมันโอเมกา้าถึงตอนนี้เรามาดูกันเลยว่า โพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลสระคืออะไรการที่เราทำความเข้าใจต่างๆแล้วมันจะมีประโยชน์โพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลสระคุณประโยชน์ต่างๆที่ได้จ inal, ากโพลีฟีนนลมักเป็นผลมาจากการที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลสระซึ่งสามารถช่วยต้านการเสื่มอมสทมของเซลล์สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยในเรื่องการลดภาวะต,ตึงเครียดจากการกัอาการเจ็บปวดช่วยชะลอวัย อีกทั้งยังช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมภาวะหลอดเลือดสงูงโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคมะเร็งบางชนิด 4. วิตามินเคแน่นอนวิตามินต้องมีประโยชน์กับร่างกายแล้ววิตามินเคมีประโยชน์อย่างไรวิตามินเคคือกลุ่มวิตามินที่มีความสําคัญในการสร้างโปรโตีนซึ่งช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือดช่วยสร้างกระดูกใหม่และช่วยเรื่องความสมดุลของแคลเซียมคุณประโยชน์ที่ได้จากการรับประทานวิตามินเคอย่างสม่ำเสมอคือ การช่วยเสริมสร้างสารอาหารและโปรโตีนที่เป็นประโยชน์สําหรับการสมานแผลอีกทรั้งยังช่วยเสริมแคลเซียมในการผลิตมวลกระดูกช่วยป้องกันสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าเกิดอันตรายได้นอกจากวิตามินเคแล้วยังมีวิตามินอี e และสิ่งอื่นๆเดี๋ยวพี่ปานเล่าให้ฟังวิตามินอีวิตามินอี e, มี e, มส่วนช่วยในการป้องกันการทาลายเซลล์ช่วยลดความเสี่ยงการเรากิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โดยมีส่วนช่วยต้านการติดเชื้อและยังช่วยป้องกันความผิดปกติของสายไตยด้วยกรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3กรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3คือกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงโอนซึ่งร่างกายของมนุษย์เราไม่สามารถผลิตเองได้จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารหากเราขาดกรดไขมันโอเมก้าเหล่านี้อาจทำให้การทำงานของร่างกายบกพร่องและเกิดอาการเจ็บปรวยได้ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำาไมกรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3จริงจำเป็นในขณะที่กรดไขมันโอเมก้า6นั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิตกรดไขมันโอเมก้า3เองมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการช่วยในการไหลเวียนของเลือดการทำงานของปอและระบบพันธุกรรมต่างๆทั้งนี้ปริมาณที่ดีที่สุดที่แนะนำในการบริโภคกรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3คือการบริโภคในสัดส่วน4ตน่อ1ยิ่งใกล้เคียงตัวเลขนี้เท่าไหร่ย,ยิ่งดี น้ำมันปาล์มทั่วไปมีส่วนประกอบของกรดไขมันโอเมก้า6และโอเมก้า3ในสัดส่วน45.5ต่อ1นน้ำมันรำข้าวในสัดส่วน20ต่อ1นแต่น้ำมันมะกอกนั้นดีต่อสุขภาพยิ่งกว่าเนื่องจากมีสัดส่วนของกรดไขมันที่กล่าวแล้วในสัดส่วน12.89ต่อ1นซึ่งใกล้เคียงกับส่วนที่แนะนำข้อ 5. ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน 5. ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นดันยเพืชที่มีใย,ยอาหารสูงตั้งขับไบเดทจชึงซ้อนกรดอมิโนซึ่งมีส่วนสําคัญในการดูแลหัวใจและหลอดเลือดทําให้แข็งแรงอีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมสิ่งที่พี่ปรายอยากจะบอกต่อปนี้เลยบอกเลยว่าเมื่อเรารู้ว่าอาหารอันไหนมีประโยชน์กับร่างกายแล้วเรามากินเรามาใช้ดูแลสุขภาพของเราแน่นอนสุขภาพของเราก็จะดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามเลยคือการตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจสุขภาพประจําปีจะให้เราค้นพบสิ่งต่างๆที่เราผิดปกติและแก้ไขแต่นั้นเนิ่ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยคําถามที่ถามมาว่าจะกินอาหารอะไรบารุงปัจจัยมีคําตอบแล้ว mm hmm. นาสิ่งเหล่านี้ไปใช้แล้วเราจะรู้ว่าสุขภาพร่างกายของเราจะดีขึ้นแชร์ share ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบเฮลตี้ฟิตเป็นการกระตุนใจพี่ปลาแล้วเรามาเตรียมัตเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเด่นพี่ปลาเชื่อพิปลานะคะไลค์กดแชร์กดติดตามก,กดกระดิ่งกิ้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 ง,งช่อง u ู u ู e เฮลตี้ฟิตเชื่อพิปลานะคะ